มีนักการเมืองไทยเนี่ยไปร่วมหุ้นด้วยไงเลยมีการขอว่าเปิดด่านเปิดด่านเปิดด่านยิกยิกเนี่ยบ่อนมันจะได้ไปต่อได้
เพราะมันมีเรื่องผลประโยชน์และเป็นผลประโยชน์ของทั้งสองฝั่งคือทั้งฝั่งไทยและกัมพูชาผมไล่ให้ทั้ง7จังหวัดไงมันมีแนวตะเข็บไทยกัมพูชามีคาสิโนไหนมั่งล่ะก็เขามีส่วนเกี่ยวข้องอ่ะวันนี้ไม่ใช่ผลประโยชน์เฉพาะพวกคุณแล้วมันเป็นเรื่องประเทศชาติ
คุณสันธนะเองก็มีการออกมาบอกเหมือนกันฮะคุณผู้ชมบอกว่ามีในส่วนของหนึ่งในรัฐบาลด้วยนะอยู่ในนั้นมันมีใครรู้มันหมดอยู่แล้วเดี๋ยวจะมีการไปยื่นให้กับคุณอนุทินมีการตรวจสอบด้วยว่าเนี่ยเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยนะมันจะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับทางด้านของคนที่มีสีแล้วอีกหนึ่งคนก็คือเป็นนักการเมืองวันนี้มี2รัฐมนตรีหน้าใหม่ในครม.หนูเป็นส่วนหนึ่งในคาสิโนด้วย แล้วก็บอกว่าเป็นส่วนหนึ่งตรงนี้เป็นหุ้นส่วนใหญ่ ไม่ได้เพิ่งเป็นนะคุณฝ้ายคุณผู้ชมฮะ
เป็นมานานแล้วค่ะ
10 ปี
ก็ตั้งแต่สร้างอะสิทั้งนั้นอะ
ก็ตั้งแต่สร้างฮะแล้ววันนี้คุณสันธนะบอกว่าที่ออกมาพูดเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมยืนยันว่าไม่ได้เป็นการแบบไม่ต้องการเจรจาหรือต้องการทำธุรกิจกับใครไม่ต้องเอาเงินมาปิดปากผู้ชายที่ชื่อสันธนะไม่ต้องเอาเงินมาเสนอ แต่จะออกมาพูดเพราะติดตามข่าวความไม่สงบชายแดนไทยเขมรแล้วรู้สึกสงสารรู้สึกว่าผลประโยชน์ของคนไทยมันจะต้องตกไปอยู่ในเขมรวันนี้ถ้าสมมติว่ารัฐบาลเนี่ยนะรัฐมนตรีเข้าไปทำงานเต็ม 100% เมื่อไหร่ สันธนะจะเดินหน้าแฉทันทีว่า2รัฐมนตรีเกรดเอหุ้นส่วนบ่อนธรรมดาคือใครชายแดนไทยกัมพูชา มีกี่บ่อน แล้วนักการเมืองไทยเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องเป็นหุ้นส่วนกี่บ่อน คุณสันธนะบอกผมรู้หมด
เดี๋ยวจะไปหาคุณอนุทินเองเลยนะคะเอาหลักฐานไปกางให้ท่านนายกดูท่านรู้ไหมถ้าท่านรู้อยู่แล้วเป็นเรื่องแต่ถ้าท่านไม่รู้ก็จะบอกให้ทราบว่ามีว่าที่รัฐมนตรีของท่านโหแล้วกระทรวงเกรดเอนะ
ครับ นี่รัฐมนตรียังไม่เข้ากระทรวงเลยนะ
ที่ไปเกี่ยวข้องเนี่ยนะ
นายกยังไม่เข้าทำเนียบอย่างเป็นทางการนะเรื่องเนี่ยจ่อแทงเนี่ยหลายต่อหลายเรื่องหลายต่อหลายทางแล้วนะ
ค่ะ โอ้ยตายคุณผู้ชมแสดงว่าพวกกัมพูชาเนี่ยก็คือแทรกซึมเข้ามามีสายใยมี connection อะไรกับนักการเมืองตลอดเลย
เรื่องบ่อน ที่จังหวัดตราดนะก็คือท่าเส้น เรื่องนี้มัน เมื่อพูดถึงมันก็เพราะมันมีเรื่องผลประโยชน์และเป็นผลประโยชน์ของทั้งสองฝั่งคือทั้งฝั่งไทยและกัมพูชาแล้วผู้ที่เกี่ยวข้องอ่ะมัน ไม่ใช่เพียงแค่กลุ่มนักลงทุนกลุ่มธุรกิจมันมีฝ่ายการเมือง ทั้งสองฝั่งเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยให้ผมตอบก่อนก็ได้นะ ผมเชื่อว่าเขาไม่รับนัดผมไล่ให้ทั้ง7จังหวัดไงมันมี แนวตะเข็บไทยกัมพูชามีคาสิโนไหนมั่งล่ะ
ของเขาหมดเลยเหรอ
ฮะ ก็เขามีส่วนเกี่ยวข้องอ่ะ มันคงหลายเจ้าของนักการเมืองที่ยังมีผลประโยชน์อยู่วันนี้ไม่ใช่ผลประโยชน์เฉพาะพวกคุณแล้วมันเป็นเรื่องประเทศชาติ
ให้เห็นแก่ประโยชน์ประเทศชาติก่อน
นะ ใช่
แล้วเดี๋ยวค่อยไปทำธุรกิจใหม่
ก็ไว้ให้สถานการณ์มันกลับมาได้จริงนะให้มันดีได้เหมือนก่อนนั้นค่อยคุยแต่วันนี้ผมยืนยันยังไงก็ไม่ดีขึ้น